สวัสดีครับผมอยู่ที่ร้าน Samurai Shop นะครับซอยท่าข้าม ยี่สิบแปดทับหนึ่งนะฮะสังเกตแบบมีโคมไฟซูชิใหญ่ๆเนี่ยอยู่หน้าร้านนะฮะผมจะพาเข้าไปในร้านนะครับ เชิญนะครับ ในร้านในส่วนนี้นะครับ มันก็จะมีแคตตาล็อกวางอยู่นะครับแล้วก็มีพวกอุปกรณ์ในครัวนะครับ พวก เครื่องครัวต่างๆนะครับ อุปกรณ์ที่เป็นพวกปิ้งพวกย่างนะฮะ อยู่ในส่วนนี้นะครับแล้วก็มีชุดคุก นะครับ ตอนนี้วางตรงนี้ก็จะมีอาอาหาร นะวัตถุดิบเล็กน้อย รวมทั้งที่เน้นจริงๆก็คือพวก ถาดใช้แล้วทิ้งนะครับ มีทั้งเป็นแบบซูชินะครับใส่ซูชิแล้วก็เป็นถ้วยเป็นหน้าข้าวต่างๆนะครับ แล้วก็มีเป็นกล่องเป็นโตะนะครับที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นกล่องเป็นโตะนะครับ เป็นแบบห้า ห้าช่องหกช่องรวมทั้งมีเป็น ทำจากกระดาษด้วยแล้วก็ทำจากใบไผ่อย่างเช่นใส่ทาโกยากิเป็นต้นนะครับเดี๋ยวเชิญมาทางนี้ครับมาต่อที่ตรงนี้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูสินค้าไฮไลท์ของ Samurai Shop นะครับ ตัวที่มีราคาแพงที่สุดก็คือเรือนี้นี่ สี่พันเก้าร้อย กว่าบาทเป็นพวกเรือเรือซาซิมิต่างๆหลายหลายรูปแบบนะฮะจะสังเกตว่ามีเยอะแยะเลยฮะ นะฮะจากนี้พอผมพามาฮะมีเป็นทั้ง เอ บี เอส เป็นเรือไม้นะครับเป็นเรือ เอ บี เอส ที่มี เสากระโดงนะครับ อันนี้ก็ สองพัน กว่าบาทนะฮะ อันนี้เป็นไม้สลับกันอันนี้พันกว่าบาทนะครับมีหลายรูปหลายแบบนะตัวนี้ก็จะราคาย่อมเยามาเหลือเก้าร้อยกว่าบาทพวกไม่มีเสากระโดงนะฮะ พวกไม่มีเสากระโดงนี่ก็จะเหลือเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ แล้วก็จะมีอ่า เป็นเรือแบบต่างๆนะครับ เนี่ยสีต่างๆหลายๆสีให้เลือกนะครับตั้งแต่สีเนื้อสีไม้สีดำแดงสีทองนะครับอ่าสีขาวก็มีนะครับแล้วก็มีแบบ ที่สำคัญก็มีแบบประเภทแบบเป็นใสด้วยอันนี้ก็จะเป็นบล็อกซูชินะครับเอาไว้ทำซูชิเหมือนกันอย่างนี้ฮะมาจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ สองพัน บาทนะครับสามารถป้องเป็นบล็อกปั้นก้อนข้าวซูชิได้เลย นะครับมีที่เดียวในประเทศไทยนะครับนี่ก็เป็นกล่องใส่ซูชิกล่องโชว์ซูชิ นะครับ อันนี้เป็นกล่องใส่ซูชิโชว์ซูชิ นะครับ อ่าก็มาตัวแยกเนื้อนะฮะ ตัวปลาที่จะโชว์นะ โชว์ซูชินะครับ และที่สำคัญตรงนี้ที่บอกให้ฟังครับ เมื่อกี้นี้พูดไปแล้ว เป็นเรือใส วางน้ำแข็งอยู่ข้างล่างนะฮะ วางน้ำแข็งตรงนี้ก็สามารถที่จะวางซูชิไว้ข้างบนได้เลย นะครับ แล้วก็เป็นเรือลำใหญ่ นะครับ เป็น เอ บี เอส ตัวต่อไปเลยนะครับ ผมจะอธิบายเป็นตัวตัวไปเลยนะครับ อยู่บนชั้นนะครับ ตัวนี้ พันสองร้อย บาทคืออะไร คือเตาเทปันยากินะครับ สามารถมีแท่นวางนะเป็นไม้ได้เพื่อกันร้อน ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้คือ เอ่อเกี๊ยะ เกี๊ยะกิโมโนนะครับ เป็นเกี๊ยะใส่ได้นะครับ เป็นรองเท้า ตัวนี้ก็คือเอ่อชุด ชุดกุ๊กนะฮะ มีหลายรูปแบบนะครับ มีเป็นลายโซ่ เป็นลายอิฐนะครับ เป็นเอ่อลายเอ่อไฮฮิรากานะ นะครับ นะครับ แล้วก็ตัวอักษรคันจินะครับ มีสองแบบนะครับ หมวกก็จะมีหลายแบบนะครับ อันนี้ก็มีหมวกของเขาด้วย เป็นเซตของเขา ราคา แปดร้อย บาทถ้าครบชุด ถ้าขายแยกก็คือเสื้อ เจ็ดร้อย หมวก สามร้อย นะครับ หมวกก็จะมีเป็นหมวกใช้แล้วทิ้ง เป็นกระดาษ เป็นผ้า เป็นผ้าเลยอนนะครับ แล้วก็ยังมี หน้ากากมาร์คหน้าที่ทำจากผ้าเลยอนด้วยนะครับ ต่อไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นที่วางกระดาษนะฮะ ทิชชู่ อันนี้ก็คือตัว เขาเรียกว่าอะไร กระทะทำไข่ ไข่หวานนะฮะ เขาทำหรือไข่หรือไข่ม้วน นี่ก็คือตัว เครื่องซอยผักนะครับ เครื่องซอยผักก็จะมีเป็นรุ่น เป็นรุ่นที่จะเป็น สามไซส์นะฮะ เล็กกลางใหญ่ ละเอียดมากละเอียดน้อย กับที่เป็น รุ่น ละเอียดทั้งสาม สามใบมีดเลย รวมทั้งอันนี้จะเป็นครัวตัวสไปรัล เป็นเครื่องซอยผักนะฮะ เหมือนกัน แต่ซอยจากพวกหัวต่างๆ ให้เป็นเส้นยาวๆนะครับ ซอยหัวให้เป็นเส้นยาวๆแบบนี้นะครับ นะครับ อ่า อันนี้คืออะไร นี่คือเอ่อตัวทำพิซซ่า นะครับ แล้วก็เอ่อ อุปกรณ์เทปัน ซ่อมเทปันนะครับ นี่ก็คือปาเตล่า อ่า โยนเทปันนะครับ นี่ก็คือซ่อม แล้วก็มีมีดด้วยนะฮะ นะครับ สำหรับชั้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็น อ่า ชั้นวางโชว์นะฮะ เอ่อ เกี่ยวกับซูชินะฮะ หรือวางหน้าร้าน หรือเราเรียกว่า เอ่อ แท่นไหว้เจ้านะครับ ตัวนี้ก็คือตัว เอ่อ กระมังนะครับ กระมังคลุกข้าวนะครับ กระมังผสมข้าวนะครับ มีไซส์ ห้าสิบ เซน ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท และไซส์ใหญ่ หกสิบ เซนอยู่ข้างล่างนะครับ ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ มีสองเบอร์นะฮะ อันนี้ก็ก็ สี่พันห้าร้อย บาท นี่ไซส์เล็กลงมานะครับ รวมทั้งมีไม้ ไม้ผสมข้าวด้วยนะ ไม้ผสมข้าวนี่อันใหญ่นะฮะ ประมาณ หกร้อย บาทนะครับ แล้วก็ถัง ถังไม้ฮิโนกิ เอาไว้เก็บข้าวนะฮะ เพื่อให้มีมีกลิ่นไม้อยู่นะครับ ถัง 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 ถังไม้ฮิโนกิ แล้วก็มีไม้ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ขายนะครับ ไม้ผสมข้าวไม้คลุกข้าวไม้ตีข้าว นะฮะถัดมาตรงนี้มันจะเป็นเครื่อง เครื่องทำผ้าเย็น นะราคา สี่พัน บาทสามารถที่จะผลิตผ้าเย็นได้นะครับม้วนหนึ่งผลิตได้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดผืนนะครับ ผลิตผ้าเย็นถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่กุศมัย ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง หก ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หรือเข้าเว็บไซต์กุศมัย ดอท คอม รวมทั้งจะมีตู้อบผ้าด้วยนะฮะ ตู้อบผ้าขนาด สิบเจ็ด ลิตรนะครับ นะครับสามารถใส่ผ้าได้เป็นร้อยผืนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตัว สิบลิตรนะอันนี้ก็ใช้ที่วัดสันมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้เย็นจิ๋วนะครับราคาห้าร้อยบาทเครื่องเครื่องสำอางตู้เย็นเครื่องสำอางห้าร้อยบาทนะครับนะลดราคาพิเศษนะครับแล้วก็เครื่องทำไอไอศครีมนะครับเครื่องทำไอศครีม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็สำหรับร้านอาหารหรือโรงแรมเนี่ยนะฮะก็จะมีพวก rack ต่างๆ rack นี่เราขายถูกมากนะฮะที่อื่นขายแปดร้อยที่นี่ขายแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองมีทั้งแบบตั้งแต่เอ่อเอ่อสิบหกรูยี่สิบห้ารูกับสามสิบหกรูนะครับ เป็นเครื่องที่วางตะแกรงล้างจานนะครับ นอกจากนี้ในร้านของ SAMURAI SHOP เนี่ยยังมีขายเกี่ยวกับพวกโคมไฟญี่ปุ่นนะครับแล้วผ้าม่านญี่ปุ่นด้วยนะครับโคมไฟซูชิโคมไฟหม่าล่าโคมไฟชาบูโคมไฟซาซิมินะฮะ เนี่ยจะมีผ้าม่านแล้วก็โชว์ผ้าม่านให้ดูนะครับรอบนี้ ก็มีซูชิสามสีนะฮะเป็นลูกซูชิสามสี นะ แบบสี่ช่อง มีรูปอาหารทะเลสี่ช่องนะครับ มีทั้งแมวด้วยมีของโดเรมอนมีของแมวอีกนะครับ แล้วก็จะมีผ้าม่านนะฮะ ยาวๆกับกิโมโนยาวๆนะครับ ครับ รวมทั้งมีผ้าม่านเกี่ยวกับ ร่มผ้าม่านที่จะเป็น โนเลงนะฮะพวกโนเลง โนเลงก็มีอันนี้เป็นกิโมโนกับซามูไรนะครับโนเลงขนาดเล็กนะครับ แล้วก็โนเลงขนาดยาวนะครับ แบบยาว แบบยาวสิบช่องก็มีนะครับนี่เป็นโนเลงนะฮะซึ่งมาจากญี่ปุ่น นะครับ นี่เป็นพวกโนเลงนะครับ ยังมีพวกมีดนะฮะมีดต่างๆแล้วก็ มีดที่ใช้ซอยผักนะครับ ที่นี่ก็มีขายนะครับ มีดต่างๆในการใช้อย่างเช่นตัดหัวปลาตัดกระดูกแล้วก็ขึ้นปลานะครับทั้งหมดในที่นี่มีหมดนะครับเกี่ยวกับพ่อครัวเชฟกระทะเหล็กก็มาซื้อที่นี่นะครับเชฟบุญธรรมก็มาซื้อที่นี่นะครับ อ่านี่ก็เป็นมีดทั้งหมด รวมทั้งหินลับมีดด้วยนะครับแล้วก็มีด มีดเทปันยากิด้วยนะครับชุดมีดเทปันยากิก็มีนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ เนื่องจากปี สองห้าหกสี่ เนี่ยนะฮะ บริษัท SAMURAI SHOP นะครับ ก็จะมีการจัดโปรโมชั่น ทำราคาที่ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ปีที่แล้วทำ สี่สิบเก้า ตอนนี้ลดเหลือ ยี่สิบเก้า บาท มีทั้งหมด หลายรายการด้วยกัน เดี๋ยวดูเอาเองนะครับ มีอันนี้จะเป็นชั้นที่ชั้น ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ทั้งหมดยกชั้นนะครับ นะครับ จะเริ่มที่ตรงนี้ครับ พวกซูชิปลอมก็ ยี่สิบเก้า บาท พวกแก้ว แก้วที่ตกไม่แตกนะหรือแก้วตกแตกแก้วเบียงต่างก็ ยี่สิบเก้า บาท เข่งก็ ยี่สิบเก้า บาทนะครับตะกร้าต่างๆ ยี่สิบเก้า บาท ไม้ทัพพีนะครับ ธงชาติอเมริกัน ธงชาติญี่ปุ่นนะ ยี่สิบเก้า บาท ไม้ไม้เสียบต่างๆนะฮะตะกร้าหลากหลายชนิดนะครับ ถ้าไปใส่ซูชิใส่เทมปุระได้ ตะเกียบต่างๆนะครับ แล้วก็ส้อม เสื่อนะครับ ส้อมจิ้มผลไม้เสื่อนะครับ รวมทั้งอุปกรณ์ใส่พวกเครื่องเคียงต่างๆนะพวกกิมจิ พวกผักดองต่างๆนะครับ นี่ก็ ยี่สิบเก้า บาทนะครับนะอันนี้มีฝาด้วยเป็นพลาสติกก็ ยี่สิบเก้า บาท ถ้วยชานี่ใส่แล้วมือไม่ร้อนนะครับ ก็ ยี่สิบเก้า บาท นะครับ ถูกมากนะฮะ เป็น ฉลองรอบปีนะครับ อย่ามาดูกันเองได้ที่ ที่ร้าน SAMURAI SHOP ท่าข้าม ยี่สิบแปดทับหนึ่งเนี่ยช้อนก็ ยี่สิบเก้า บาท ช้อนยาวช้อนสั้นราคาเดียวกันหมดนะครับ ที่อื่นเขาขายประมาณ สี่ห้าสิบ บาท ที่ไดโซหกสิบ ที่สีไทยขาย สามสิบเก้า นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ถูกกว่าชาวบ้านเขา จานซูชิได้ ยี่สิบเก้า บาทนะ เมื่อก่อน หกสิบ บาทนะในเรื่องยี่สิบเก้า บาท ซูชินะปลอมก็มีนะครับ รวมทั้งที่เขี่ยบุหรี่ด้วยนะครับ ก็ ยี่สิบเก้า บาท ที่ใส่น้ำตาลเกลือพริกไทยนะซอสนะฮะ ชุดอาหารอาหารกลางวันของเด็กอนุบาลนะฮะหรือใส่หมูเต๊ะกับขนมปังได้กับน้ำจิ้มได้ ยี่สิบเก้า บาทแค่นั้นเอง รวมทั้ง สินค้าแฟนซีต่างๆ ถ้าไม่จะเป็นหลอดแฟนซี สน ต้นสนนะครับ ต้นคริสต์มาสนะครับ แล้วก็ หลอดสนนะครับ แล้วก็หลอดแฟนซีต่างๆนะครับ รวมทั้งเทียนด้วย รวมทั้งสนลิงด้วยนะไม้ค็อกเทลด้วย ผ้าเลยอนที่ใช้ล้างจานชามนะครับ มีทั้งแบบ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 มันแล้วก็แบบ ซับน้ำมันกับแบบแบบแบบ ไม่ได้ซับน้ำมันแบบแบบเก็บเก็บฝุ่นด้วยนะครับ ดูกันไปแล้วครับ ยี่สิบเก้า บาทหมดไปแล้วตอนนี้ก็เข้ามาถึงชั้นของ สี่สิบเก้า บาทนะครับ ชั้น สี่สิบเก้า บาทก็จะมีไม้จิ้มฟันซองนะครับ จานชามต่างๆ ที่ทำจากไม้สวยมากฮะเป็นไม้เป็นลายเอ่อเขาเรียกว่ามะฮอกกานีนะครับมะฮอกกานีมีตั้งหลายแบบนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะฮะอันนี้แค่ สี่สิบเก้า บาทเองนะครับ จานชามที่เป็นไม้นะครับลายเซ็นก็มีนะครับ รวมทั้งเมลามีนต่างๆนะที่เป็นลายโออิชินะครับ เป็นลายมะเขือโออิชินะครับ แล้วก็ถ้วยนะครับ ถ้วยซุปต่างๆก็ สี่สิบเก้า บาทนะครับ รวมทั้งเข่งต่างๆนะครับ อ่า ไอเตมาคิสึนะครับก็ สี่สิบเก้า บาทนะครับ ลดราคาสะบั้นหันแหลกเลย เสื่อทำซูชิก็เหมือนกันแผ่นละ สี่สิบเก้า บาทนะเตมาคิสึมีหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็มีจานมีถาดต่างๆนะครับ ที่ใส่ซอสนะครับ ถาดต่างๆหลายรูปแบบนะครับถาดกลมถาด สี่เหลี่ยม ถาด ครึ่งวงกลมนะฮะมีหมดเลยครับ อันนี้ก็เป็นไม้จิ้ม หัว ลูกตุ้ม นะครับนี่ที่วางซูชินะตัวนี้ตัวที่จุดที่ เขี่ยบุหรี่ตัวใหญ่นะครับก็สี่สิบเก้าบาทจานเบญจรงค์ก็สี่สิบเก้าบาทนะครับ ทั้งหมดที่สี่สิบเก้าบาทนะฮะตัววางเทมปุระนะครับกล่อง ไม้ไผ่สี่สิบเก้าบาทนะครับแม้ทั้งมีดนะฮะมีดสเต็กนี่ก็สี่สิบเก้าบาทอย่างดีนะฮะมีดสเต็กหรือ ซ่อมซ่อมมีดนะฮะ สี่สิบเก้าบาทนะครับตัวนี้ก็สี่สิบเก้าบาทนะครับ แล้วก็ยังมี จานต่างๆที่เป็นลายลายเขียวนะครับ ที่ทำจาก เอ บี เอส นะครับ ขอบเขียว แล้วก็ตัวทำอะคริลิกด้วยนะฮะทั้งเป็นกลมทั้งเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็จะเป็นโค้งนะครับอันนี้ก็ไม้ขัดขัดกระทะ ก็สี่สิบเก้าบาท ตัวอะไรอะ ทัพพีนะฮะ ตะหลิวนะฮะก็สี่สิบเก้าบาทนะครับ จานซาบะนี่ก็สี่สิบเก้าบาท นะเมื่อก่อนใบละร้อยห้าสิบนะครับดังแดงแดงดำนะฮะทำยากนะฮะไม่ใช่ทำง่ายๆ อันนี้ก็ ที่เขียบบุหรี่ใหญ่นี่ก็จานลายเซ็นนะฮะรวมทั้งตะกร้าชิ้นใหญ่ไอ้พวงพริกก็สี่สิบเก้าบาทนะครับ ที่ที่เอ่อเขาเรียก ตักน้ำแข็งนะครับรวมทั้งถาดอื่นๆนะครับเนี่ยหมดแล้วครับสี่สิบเก้าบาทให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับถูกมากๆนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะครับ สี่สิบเก้าบาทเอาไปโพสต์ขายได้เลยนะครับ โพสต์กำไรต่ออย่างได้นะครับก็คือเก้าสิบเก้าบาทนะครับเป็นตั้งของ จานซาบะยักษ์นะครับแล้วก็ถาดยากินิคุที่สามารถซ้อนกันได้ นะตัวนี้ก็เก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันซ้อนกันได้นะครับร้านนะมีอ่ามามิยาเคยซื้อไป สองพัน ใบนะครับรวมทั้งโนริโนริอันนี้ก็ ห้าสิบ นะอ่า สามร้อยกรัมอ่ะเนี่ยแพ็คนี้รู้สึกจะหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย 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 หนึ่งร้อยอัน เก้าสิบเก้าบาทตกอันละตกแพ็คละบาทนะครับ รวมทั้งถาดต่างๆเก้าสิบเก้าบาทนะครับสามช่องเก้าสิบเก้าบาทนะครับ อ่าตะเกียบนะครับถาดต่างๆ แล้วก็มีอ่า กล่องใส่ข้าวข้าวหน้าก็เก้าสิบเก้าบาทนะครับ เหมือนได้ฟรีฮะเหมือนได้เปล่านะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็มีถาดต่างๆนะครับ มีไม้ไม้ไม้ ไม้ชงของกาแฟนะครับไอตัวเกตะนะครับ จานเรือนะรูปปลารูปอะไรต่างๆนะรวมทั้งอุปกรณ์เซรามิกต่างๆที่ใส่ไข่ตุ๋นนะครับ อันนี้เก้าสิบเก้าบาทหมดเลยนะครับ นะรวมทั้งตะหลิวด้วยนะตะหลิวทำเทปันยากิ นะเนี่ยหาซื้อยากนะครับเก้าสิบเก้าบาทเช่นกัน นะครับแล้วก็ถ้วยชาก็ทำจากเก้าสิบเก้าบาท นะครับ เรือพวกนี้ก็เก้าสิบเก้าบาทนะครับเรือแดงดำ นะครับรวมทั้งอุปกรณ์ เอ บี เอส สีเขียวเนี่ยใหญ่มากสวยมากนะครับ เก้าสิบเก้าบาทถูกมากนะครับหมดแล้วหมดเลยครับคือตะกร้าทั้งหมดนะฮะรูปแบบต่างๆที่เราขายยี่สิบเก้าบาทที่ผ่านมานะครับรวมทั้งเรามี การโชว์เทปันนะเป็นชุดเทปันนะครับมีฝาครอบเทปันตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะครับนี่เตาเทปันขนาดเล็กเรามีเตาเทปันทุกขนาดนะฮะตั้งแต่เมตรห้าสิบไปถึงสองเมตรยี่สิบนู่นนะครับ ให้ดูอีกขั้นเวลาก็มาดูพวกสต็อกนะสต็อกของเราสต็อกของยี่สิบเก้าบาทนะครับ ที่เราเตรียมไว้ให้กับท่านถ้ายกโหลเนี่ยก็จะถูกลงอีกนะครับยกโหลนี่ก็คือสมมติยี่สิบเก้าบาทยกโหลก็จะราคาแค่สองร้อยเก้าสิบบาทท่านเองนะครับยกโหลก็คือแถมสองชิ้นนะครับ ทั้งหมดนี่คือราคายกโหลคือสองร้อยเก้าสิบบาทครับการพวกจานชามพวกนี้จะเป็นราคาสี่สิบเก้าบาทถ้ายกโหลนี่ก็คือราคาที่สี่ร้อยเก้าสิบแถมสองชิ้นนะครับถ้าคิดแค่สี่คิดแค่สิบชิ้นนะครับ นี่ก็คือราคายกโหลเช่นกันครับ นี่เป็น shelf สุด shelf สุดท้ายนะฮะ shelf สุดท้ายที่เราจะ ที่เราจะมามาดูนะฮะ shelf นี้จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ชิ้นละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นพวกซูชิโอเกะทั้งหลายทำจากไม้ทำจาก เอ บี เอส ทำจากพลาสติกนะครับ รวมทั้ง ตัวแช่เครื่องเครื่องแช่ไวน์ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทในราคา ตัวเดียวกันตัวนี้ก็เป็นจานที่เอาไปเผาได้นะครับเอาไปทำ burning ได้ burn ซูชิได้ นะครับแล้วก็ตะแกรงแล้วก็ ตัวชั่งน้ำหนักก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ฉลองลดราคานะฮะในช่วงโควิดเนี่ยขายไม่ดีเราขาย ยกโละโละทั้งหมดเลยครับโละโละให้หมดโละสต็อกให้หมดนะครับด้วยราคาถูกๆนะครับนี่ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเช่นกันนะมาใส่ซูชิได้ใส่วัตถุดิบซูชิได้นะครับเหมือนกันตัวนี้เขาซูชิโอเกะต่างๆนะตัวนี้ก็เกี่ยวกับเอ่อเป็นแก๊ส burn นะอ้อยร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็มีตัวสไลด์ผักนะครับ รวมทั้งถาดต่างๆถาดยากินิคุต่างๆนะครับแล้วก็ตัวที่จะใส่ซูชิ burn ได้อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นรูปเรือแล้วก็มีตะกร้านะครับแล้วก็มี ตัวตัวนี้ขายดีมากนะครับคือตัวใส่ข้าวหน้า หมูตุ๋นนะฮะหมูตุ๋นหรือคัตสึด้งนั่นเองนะครับเอาไปเอาไปใส่หมูตุ๋นแล้วก็ใส่ซอส แล้วก็โปะข้าวอีกทีหนึ่งใกล้หมดแล้วครับตัวนี้คือสองร้อยเก้าสิบเก้านะฮะชั้นนี้สองก็คือกล่องใส่ ข้าวหน้าปลาไหลนะครับกล่องใส่ข้าวหน้าปลาไหลสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทมีซูชิโอเกะขนาดใหญ่นะครับรวมทั้งตัวกล่องเบนโตะคือนะฮะกล่องเบนโตะนี่จะเริ่มที่สามร้อยเก้าสิบเก้านะฮะกล่องเบนโตะที่นิยมกันที่นี่ขายถูกที่สุดในโลกแล้ว นะครับกล่องเบนโตะมีหลายแบบมีแบบมีชามกับไม่มีชามด้วยนะครับเนี่ยมาดูมาชมได้ครับถ้าจะให้ซื้อจำนวนมากก็ มาชมได้นะครับ มีราคาพิเศษให้รวมทั้งตัวเปิดเปิดเปิดขวดไวน์ด้วยนะครับก็สามร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ในซูชิโอเกะเรามีเยอะแยะนะฮะดูในเว็บ กุสมัย ดอท ดอท คอม นะฮะ สะพานด้วยนะครับสะพานก็ ขายที่สามร้อยเก้าสิบเก้าเช่นกันนะครับ เนี่ยพวกนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าหมดเลย กล่องใส่ซูชิก็เหมือนกันนะแต่ไม่รวมซูชิซูชิปลอมเนี่ยฮะซูชิปลอมก็ชิ้นละยี่สิบเก้าบาทนะครับ แล้วมีกล่องใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็ มี โคมไฟโคมไฟญี่ปุ่นที่เราทำขึ้นมาเองมีสีพื้นสีไม้แล้วก็สีสีน้ำตาลนะครับ ไม่รวมหลอดไฟนะครับ ถ้าทำออกมาแล้วจะเป็นรูปนี้ครับใส่หลอดไฟแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ก็คือโคมไฟที่เราทำขึ้นมาขายนะครับ รวมทั้งตัวนี้เป็นซูชิเกะขนาดยักษ์ทำจากไม้ส่วนใหญ่ก็ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า มี สี่เก้าเก้า ห้าเก้าเก้า นะนี่ก็ชมกันเองนะครับ รวมทั้งเข่งขนาดยักษ์ด้วยนะครับ นะมันก็มีประมาณเท่านี้ ก็คือ เกี่ยวกับร้าน SAMURAI SHOP นะครับทั้งหมดจบที่ซูชิเกะนะครับลืมไปยังมีตะกร้าเขาเรียกว่ากล่องใส่ Delivery ด้วยนะครับ ซึ่งขนาดใหญ่มากนะครับ แล้วก็ยังมี พวกไอเตาต่างๆนะฮะ นอกจากแก๊สแล้วยังมีเตานะฮะ พวกเตาของไอ้ <coughs> บาร์บีคิวพลาซ่าพวกนี้นะครับ แล้วก็ไอ้พวก ซูชิน้อยนะฮะกินคนเดียวนะครับ พวกชาบูน้อยซูชิน้อยสุกี้น้อยนะครับ จะกินคนเดียวนะครับ นะรวมทั้งอันนี้ก็มีครับซูชิน้อยเยอะแยะเลยครับ แล้วก็มี เป็น <coughs> ปิ้งย่างที่เป็นเตาของปิ้งย่าง ยากินิคุนะครับสำหรับร้านอาหารนะครับ เป็นระบบถ่านนะครับ แล้วก็มีกล่องอบสาหร่ายด้วยนะกล่องอบสาหร่ายแห้งนะครับ รวมทั้งมีเตาทำเฟรนช์ฟรายนะครับ เป็นมือสองนะเตาเฟรนช์ฟรายเนี่ยสามพันบาทนะครับ แล้วก็มีเตาปิ้งย่างนะครับ เตาปิ้งพวกเอ เอมาล่าก็มีนะครับ รวมทั้งเตาปิ้งย่างของ อ่าที่เป็น ปิ้งย่างป่าไร้ควันที่ไฟ ตัวอินฟราเรดมาออกมาจากด้านข้างด้วยครับ นะแล้วก็ยังมีอาหารเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับซูชิมาร์ทเกี่ยวกับวัตถุดิบนะครับ ซึ่งก็มีน้ำซอสนะครับ น้ำซอสต่างๆนะครับ ซึ่งเราถนัดนะครับ รวมทั้ง มี วาซาบินะครับ เสือเสือสลายนะครับ แล้วก็ใบชาก็น้ำซอสนะฮะ และสุดท้ายก็ จบที่แฟรนไชส์ด็อกเตอร์ซูชิมีเป็นแบบ kiosk มีเป็นแบบ food truck และเป็นแบบ restaurant นะครับ